สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ อยู่อยู่บ้านคิดถึงคุณครูบ้างไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้นะลูกนะที่คุณครูเคยสอนมาแล้วนะ กิจกรรมแรกของนักเรียนชั้นป .สอง นะอ่ะคุณครูจะเริ่มด้วยกิจกรรมการฟังเสียงโน้ต ก็จะมีโน้ตตัวมี ตัวซอน ตัวลา แล้วก็เสียงโดสูงนะคะลูกอ่ะพร้อมแล้วนะคะ โซโซมีร้องลูก ฟังมีโซโซลาร้องค่ะ ฟังโซลาโดร้องลูก ฟังโดลาโซลร้องลูก ฟังโซลาโซลาโดร้อง ฟังโดลาโดร้อง ฟังโดลาโซลร้องลูก อ่ะคราวนี้ร้องเองนะ ร้องลูก ฟัง ร้องลูก ฟัง ร้องค่ะ เสียงสุดท้าย อ่าร้องค่ะ เก่งมาก อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพ่อของเราเองนะคะลูกร้องให้นักเรียนลองฟังก่อนนะคะรอบแรกนะคะ
จะกินขนม จะอมลูกอม อยากจะดื่มนม ก็มีเสมอ ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์ไม่เคยไม่เจอ สบายสบาย จะกินจะนอน จะเล่นปิงปอง วิ่งจนเปียกปอน ก็ได้ดังใจ รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆอยู่ในหัวใจ คุณพ่อเราเอง จะกินขนม จะอมลูกอม อยากจะดื่มนม ก็มีเสมอ ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์ไม่เคยไม่เจอ สบายสบาย จะกินจะนอน จะเล่นปิงปอง วิ่งจนเปียกปอน ก็ได้ดังใจ รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆอยู่ในหัวใจ คุณพ่อเราเอง
เดี๋ยวคราวนี้ให้เด็กๆนะคะ ฝึกร้องไปทีละท่อนนะคะพร้อมๆกันนะคะ ฟังฟังแล้วร้องตามนะคะลูก อ่ะพร้อมนะคะ ฟังนะลูก
จะกินขนม
อ่ะร้องค่ะ ฟัง
จะอมลูกอม
ร้องลูก ฟังค่ะ
อยากจะดื่มนม
ร้อง ฟัง
ก็มีเสมอ
ร้องค่ะ ฟัง
ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์
ร้องลูก ฟัง
ไม่เคยไม่เจอ
ร้องค่ะ ฟัง
สบายสบา
ร้องค่ะ
ย
อ่ะ ฟัง
จะกินจะนอน
ร้องค่ะ ฟัง
จะเล่นปิงปอง
ร้องค่ะ ฟัง
วิ่งจนเปียกปอน
ร้องลูก ฟัง
ก็ได้ดังใจ
ร้องค่ะ ฟัง
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆ
ร้องค่ะ ฟัง
อยู่ในหัวใจ
ร้องลูก ฟัง
คุณพ่อเราเอ
ร้องค่ะ
ง
อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะฟัง
จะกินขนม
ร้องค่ะ ฟัง
จะอมลูกอม
ร้องค่ะ ฟัง
อยากจะดื่มนม
ร้องลูก ฟัง
ก็มีเสมอ
ร้องค่ะ ฟัง
ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์
ร้องลูก ฟัง
ไม่เคยไม่เจอ
ร้องค่ะ ฟัง
สบายสบา
ร้องลูก
ย
ฟัง
จะกินจะนอน
ร้องค่ะ ฟัง
จะเล่นปิงปอง
ร้องลูก ฟัง
วิ่งจนเปียกปอน
ร้อง ฟัง
ก็ได้ดังใจ
ร้องค่ะ ฟัง
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆ
ร้องค่ะ ฟัง
อยู่ในหัวใจ
ร้องค่ะ ฟัง
คุณพ่อเราเอง
ร้องลูก เก่งมาก อ่า เดี๋ยวคราวนี้เราร้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะเตรียมพร้อมลูก อ่ะไปกินขนม
จะกินขนม
จะอมลูกอม
จะอมลูกอม
อยากจะดื่มนม
อยากจะดื่มนม
ก็มีเสมอ
ก็มีเสมอ
ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์
ท้องฟ้า
ไม่เคยไม่เจอ
มีเฮลิคอปเตอร์ไม่เคยไม่เจอ
สบายสบาย
สบายสบาย
จะกินจะนอน
จะกินจะนอน
จะเล่นปิงปอง
จะเล่นปิงปอง
วิ่งจนเปียกปอน
วิ่งจนเปียกปอน
ก็ได้ดั่งใจ
ก็ได้ดังใจ
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆอยู่ในหัวใจ
อยู่ในหัวใจ คุณพ่อเราเอง
คุณพ่อเราเอง
อ่ะเก่งมาก อีกรอบหนึ่งนะลูก อ่ะไปจะกินขนม
จะกินขนม
จะอมลูกอม
จะอมลูกอม
อยากจะดื่มนม
อยากจะดื่มนม
ก็มีเสมอ
ก็มีเสมอ
ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์
ท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์ไม่เคยไม่เจอ
ไม่เคยไม่เจอ สบายสบาย
สบายสบาย
จะกินจะนอน
จะกินจะนอน
จะเล่นปิงปอง
จะเล่นปิงปอง
วิ่งจนเปียกปอน
วิ่งจนเปียกปอน
ก็ได้ดั่งใจ
ก็ได้ดังใจ
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ใหญ่
รักแล้วผู้ชายตัวใหญ่ๆอยู่ในหัวใจ
อยู่ในหัวใจ คุณพ่อเราเอง
คุณพ่อเราเอง
เก่งมากลูก อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงร้องเต้นเล่นดนตรีนะคะลูก เดี๋ยวเราจะร้องไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวคุณครูจะมีโน้ตให้นะคะ ให้เด็กๆลองร้องตามนะคะ
โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรโดมี โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรมีโด เร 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 เรมีฟา มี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 ฟาโซ โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรมีโด
อ่าคราวนี้นะคะให้เด็กๆลองฝึกร้องโน้ตแล้วก็ตบมือไปพร้อมๆกับเพลงเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก อ่ะเตรียมพร้อมค่ะเอามือขึ้นมานะ ร้องป่ะ
หนึ่งสัปดาห์มาเจอกันหนึ่งครั้ง ร้องเต้นเล่นฟังในชั่วโมงดนตรี เพื่อนเอ๋ยอย่าช้ามาพบกันวันนี้ บรรเลงดนตรีให้สนุกครื้นเคร
อ่ะเตรียมลูก ไป
ง โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรโดมี
ไป
โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรมีโด
เรเร
เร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 มีฟา
หยุด
มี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 ฟาโซ
หยุด
โซ มีฟาโซ โดมีเรมีเรมีโด
เก่งมากลูก อีกรอบนึงนะคะ อ่ะร้อง หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มาเจอกันหนึ่งครั้ง ร้องเต้นเล่นฟังในชั่วโมงดนตรี เพื่อนเอ๋ยอย่าช้ามาพบกันวันนี้ บรรเลงดนตรีให้สนุกครื้นเครง
อ่ะเตรียมมือขึ้นมาลูกร้องโน้ตด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ เป็นไงบ้างลูกร้องได้ไหมคะ ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวถ้าฝึกร้องไปหลายๆรอบเดี๋ยวเด็กๆก็จะร้องได้นะคะ ที่คุณครูทบทวนให้ในคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆเอ่อกลับไปฝึกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ